แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอย แม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมว แม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาได้จาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2 วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอ่านคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กดกันนะคะ อ่านออกเสียง นักเรียนคะ อ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ขาด อาวุธ กฎ เหตุ พิเศษ อากาศ นักเรียนสังเกตไหมคะ คำทุกคำออกเสียงตัวสะกดเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกด จัดเป็นคำในมาตราตัวสะกดแม่กดค่ะ มาตราแม่กด คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกด นอกจากจะใช้ดอเด็กสะกดแล้ว ยังใช้พยัญชนะตัวอื่นสะกดด้วย ได้แก่ ดอจาน ชอช้าง ซอโซ่
ดชฎา
ตอประตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา สอฤาษี และสอเสือค่ะ แต่จะออกเสียงเหมือนกับมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างคำในมาตราแม่กด เช่น ตรวจ อ่านว่าตรวจ ใช้จอจานสะกดค่ะ บวช อ่านว่าบวช ใช้ชอช้างสะกดค่ะ ก๊าซ อ่านว่าก๊าซ ใช้ซอโซ่สะกดค่ะ และกด อ่านว่ากด ใช้ดอชฎาเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ ปรากฏ อ่านว่าปรากฏ คำว่ากดจะใช้ตอประตักในการสะกดนะคะ อิด อ่านว่าอิด ใช้ทอฐานสะกดค่ะ ครุฑ อ่านว่าครุฑ ใช้ทอมณโฑสะกดค่ะ บุตร อ่านว่าวุฒ ใช้ทอผู้เฒ่าเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ คิด อ่านว่าคิด ใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ ชีวิต อ่านว่าชีวิต คำว่าวิต ใช้ตอเต่าสะกดค่ะ รถ อ่านว่ารถ ใช้ถอถุงเป็นตัวสะกดค่ะ บาท อ่านว่าบาท ใช้ทอทหารเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ โกรธ อ่านว่าโกรธ ใช้ทอธงเป็นตัวสะกดค่ะ เลิศ อ่านว่าเลิศ ใช้สอศาลาเป็นตัวสะกดค่ะ พิษ อ่านว่าพิษ ใช้สอฤาษีเป็นตัวสะกดค่ะ และรถ อ่านว่ารถ ใช้สอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ นอกจากจะใช้พยัญชนะตัวเดียวเป็นตัวสะกดดังกล่าวแล้ว มาตราตัวสะกดแม่กดยังใช้พยัญชนะสองตัว และพยัญชนะ และสระเป็นตัวสะกดอีกด้วยค่ะ พยัญชนะสองตัวที่เป็นตัวสะกด เช่น เพชร อ่านว่าเพชร คือใช้ชอช้างกับรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ บุตร อ่านว่าบุตร ใช้ตอเต่ากับรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ และสามารถอ่านว่าสามารถ ใช้รอเรือกับถอถุงเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปเรามาดูพยัญชนะและสระที่เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าญาติ จะใช้ตอเต่าสระอิเป็นตัวสะกดค่ะ และคำว่าเหตุ ใช้ ตอเต่าสระอุเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมเติมพยัญชนะกันค่ะ โดยที่คุณครูจะมีพยัญชนะ มีสฤษี สศาลา ตอเต่าสระอิ ตอเต่ารอเรือ และสอเสือค่ะ อย่างเช่นคำว่าวิเสเอ วิเสจะเป็นคำว่าอะไรได้นะ เติมพยัญชนะตัวไหนคะ เก่งมากค่ะ เมื่อเติมสอฤาษีเข้าไปแล้วก็จะอ่านว่าวิเศษนะคะ ออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไป คำว่ายศนะคะ ใช้สอศาลาในการสะกดคำค่ะ แต่อ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกดนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าสมบัติคำว่าสมบัติใช้ต่อเต่าสระอิเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าฉัตรนะคะ ใช้ต่อเต่ารอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดเลยค่ะ และสุดท้ายคำว่าโอกาสนะคะ ใช้สอเสือเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกดค่ะ ต่อไปเขียนคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำอ่านมาให้ เด็กๆช่วยกันดูและช่วยกันตอบนะคะ คำแรก ประมาท คำที่สอง อัด นิมิต กระดาษ รถ อากาศ บิณฑบาต เหตุ มิตร เมื่อนักเรียนเห็นคำอ่านแล้ว พอจะเดาออกไหมคะ ว่าคำที่ถูกต้องเขียนยังไง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประมาท ใช้ทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะ อัด ใช้ถอฐานเป็นตัวสะกดค่ะ นิมิต คำว่ามิตร ใช้ตอเต่าเป็นตัวสะกดนะคะ กระดาษ คำว่าดาษ ใช้สอฤาษีเป็นตัวสะกดค่ะ รถ คำนี้สามารถเขียนได้ถึง3แบบนะคะ รถตัวแรก รถน้ำ รถตัวที่2เป็นยานพาหนะ และรถตัวที่3เป็นรสชาติค่ะ ต่อไปค่ะ อากาศ คำว่ากาศ ใช้สอศาลาเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าบิณฑบาตนะคะ คำว่าบาท ใช้ตอเต่าเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าเหตุนะคะ ใช้ตอเต่าสระอุเป็นตัวสะกดค่ะ และสุดท้ายคำว่ามิตร ใช้ตอเต่ารอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปอ่านออกเสียงชุดที่1ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ทายาท ประกาศ ยาพิษ พินิจ บวช เพชร สมุด พัฒนา ตำรวจ เนรมิต ต่อไปชุดที่2ค่ะ ประวัติ พยาครุฑ เกษตร กฎหมาย ประโยชน์ พิเศษ อุโบสถ โกรธ ทาส สุจริตแสดงความคิดเห็น
ร่วมกัน
นักเรียนมีวิธีการอย่างไร ที่ทำให้ตนเองสามารถอ่านคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กดได้ถูกต้องคะ แนวคำตอบนะคะ นักเรียนต้องหมั่นสังเกตและจดจำพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดในมาตราแม่กดนะคะ ให้ฝึกอ่าน ฝึกฟัง และสอบถามคำที่อ่านไม่ถูกต้องจากครู หรือผู้รู้ หรือตรวจสอบคำอ่านจากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานได้เลยนะคะ คำถามทบทวนความรู้ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กด 5 คำ ทั้งที่ใช้ตัวสะกดและใช้พยัญชนะตัวอื่นสะกด นักเรียนมาช่วยกันทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอ๊ะ จะมีคำไหนบ้างนะ สำหรับแนวคำตอบนะคะ ปอด ครุฑ ประกาศ อาวุธ ชาติ ประวัติ ถ้าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ นักเรียนตอบคำไหนถูกต้องหมดเลยค่ะ สรุปความรู้นะคะ การอ่านคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กด จะอ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ พยัญชนะ สะกดในมาตราแม่กดนะคะ แบ่งออกเป็น3ลักษณะคือ มีพยัญชนะตัวเดียวที่เป็นตัวสะกด เช่น นิด มีพยัญชนะ2ตัวขึ้นไปเป็นตัวสะกด เช่น บัตร มีพยัญชนะและสระเป็นตัวสะกด เช่น สมบัติค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ